สวัสดีค่ะวันนี้นะคะกลับมาพบเจอกับเอมมี่เพชรยนต์อีกแล้วเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเอมมี่จะมาอัปเดตรถอีโคคาร์นะคะน่าใช้งานกันเลยด้านหน้านี้เลยนะคะเป็น ซูซูกิ สวิฟ 1.2 GL นะคะปี 2021 คันนี้นะคะเลขไมล์ใช้งานไปเพียง 10,000 กว่าโลนะคะบอกเลยว่ารถเดิมโรงงานทั้งหมดนะคะไมล์ใช้งานไป 14,000 โลเองนะคะคันนี้นะราคาตั้งขาย 459,000 บาทค่ะคุณลูกค้าค่ะนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเอมมี่จะพาลูกค้าทุกท่านเลยนะที่สนใจอีโคคาร์นะคะไปไล่ชมไล่ดูกันนะว่าคันนี้นะสวยงามแล้วน่าใช้งานยังไงนะคะเดี๋ยวไปไล่ชมกันเลยค่ะ ในส่วนของสีนะคะคันนี้เป็นสีขาวมุกนะคะ คันนี้เป็นสีขาวมุกเลยนะแล้วก็ไฟหน้า multi reflector นะคะมาพร้อมกับไฟ LED Daytime Running Light ด้านล่างนะคะ กระจังหน้านะคะเป็นกระจังหน้าสีดำนะตัดด้วยคิ้วโครเมียมคาดยาวนะคะพร้อมสัญลักษณ์โลโก้นะคะของตัว S นะคะนั่นก็หมายความว่าเป็นแบรนด์ของเขาเองเป็นแบรนด์ซูซูกิค่ะคันนี้นะคะจัดได้เต็มฟรีดาวน์นะคะผ่อนเพียงเดือนละ 8,000 บาทต่อเดือนนะคะ คันนี้นะคะเป็นล้อแม็กนะคะล้อกระทะค่ะคันนี้เป็นล้อกระทะฝาครอบนะคะพร้อมยางปี 2021 เลยนะคันนี้นะยางวิ่งใช้งานไปได้ 10,000 โลนะคะใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะไฟเลี้ยวจะอยู่ที่นะคะที่แก้มด้านข้างของตัวรถทั้งสองฝั่งค่ะ นะคะเดี๋ยวพาชมด้านในกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับด้านในบอกเลยว่าคันนี้เป็นอีโคคาร์ที่น่าใช้งานนะคะทรงเล็กกระทัดรัดนะคะเหมาะกับขับขี่ในกรุงเทพและปริมณฑลนะคะ เป็นปุ่ม Engine Start นะคะคันนี้เป็นกุญแจรีโมทอัจฉริยะค่ะนะคะเป็นพวงมาลัยนะ3ก้านสีดำนะคะด้านในบอกเลยว่าออกแบบมาดูสปอร์ตดู high มากๆเลยนะคล้ายๆกับแบรนด์รถยุโรปแบรนด์หนึ่งเลยนะคะสวยงามมากๆนะคะคันนี้เป็นเครื่องเล่น CD FM AUX วิทยุค่ะ คันนี้นะคะเป็น Air Auto นะคะ Air Analog ปรับมือนะคะแล้วก็ส่วนเกียร์เป็นเกียร์ ออโต้เกียร์ถุงนะคะ สวยงามนะคันนี้นะคะเป็นเบาะ ผ้ากำมะหยี่สีดำนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคันนี้กระจกมองข้างพับเก็บไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะคะระบบ central lock ค่ะกระจกทั้ง4บานปรับไฟฟ้านะคะกระจกคนขับ1บานปรับออโต้ค่ะ เดี๋ยวพาชมนะคะด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับผู้โดยสารด้านหลังบอกเลยว่ารุ่นนี้นะใหญ่กว้างนะด้านนอกอาจจะดูเล็กกระทัดรัดนะแต่ด้านในบอกเลยว่าใหญ่พอสมควรนะคะด้านในก็ถือว่าดีมากๆนี่เลยนะคะสำหรับนะครับคันนี้นะเป็นรถเก๋งทรงแฮชแบ็ก5ประตูนะคะสภาพดีนะไฟท้าย LED เป็นไฟท้าย LED นะคะรอยจุดตามน็อตต่างๆ บอกเลยว่าสภาพดีแน่นอน ไม่มีร่องรอยการชนนะ รถพวกนี้นะ เป็นรถยึดมาทั้งหมดเลยนะคะ บอกเลยว่าเป็นรถบ้านมือเดียวนะ รถยึดไม่ใช่รถไม่ดีนะคะ เป็นรถที่เจ้าของเดิมนะคะไม่ไหวส่งนะคะปล่อยนะคะ สภาพดีแน่นอนนะ นี่เลยนะคะ กว้างใหญ่พอสมควรแล้วก็ประตูเปิดได้กว้างมากๆ น่าใช้งานนะคะคันนี้นะจัดได้เต็มนะคุณลูกค้าขาต่างจังหวัดออกรถได้ง่าย ๆ เลยทุกคันนะคะทุกท่านเลย ตอนนี้ออกรถได้ง่าย ๆนะคะ จบทุกคันดันทุกเคสแน่นอนสำหรับใครที่สนใจ ซูซูกิ สวิฟ นะคะ 1.2 GL ปี 21 เลขไมล์ใช้งานไปนะคะ 14,000 โล ราคาตั้งขายอยู่ที่ 450,000 บาท ผ่อนเพียงเดือนละ 8,000 บาทต่อเดือนฟรีดาวน์นะคะ ติดต่อได้เลยที่เบอร์ 0967252736 นะคะ เบอร์เอมมี่นะคะ ลิงก์ ID ไลน์ด้านล่างกับเบอร์เนี่ยอยู่ด้านล่างใต้คลิปนี้เลยนะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ